สวัสดีครับพี่น้องกลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับพี่น้องที่ฟังคลิปแล้วอยากจะติดตามพี่น้องสามารถกดปุ่มติดตามที่หน้าจอของท่านได้หรือว่าปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อจะติดตามคลิปใหม่ๆที่ออกมาวันนี้ผมจะพูดถึงหนึ่งประเด็นเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อเชื่ออย่างไรนะครับเชื่อความเชื่อแบบไหนที่มีฤทธิ์อำนาจหรือมีพลังความเชื่อแบบไหนที่มีฤทธิ์อำนาจดังนั้นความเชื่อเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เราได้เห็นฤทธิ์อำนาจและการเปลี่ยนแปลงผ่านพระเจ้าในชีวิตของเรานะครับมีความเชื่อหลากหลายแบบความเชื่อในสิ่งที่เป็นความคิดของโลกความเชื่อที่ไม่มีพลังก็คือความเชื่อที่เชื่อในความคิดของตนเองเพราะนั่นไม่มีฤทธิ์เดชของพระเจ้าเชื่อในสติปัญญาของโลกเชื่อในแผนงานที่ไม่ได้ถูกสำแดงไม่ได้ถูกนำโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับดังนั้นความเชื่อในสิ่งที่ยึดอะไรที่เป็นของโลกมันก็ไม่มีพลัง นะครับหรือเราเชื่อบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นพระคัมภีร์เราอาจจะเป็นพระวจนะคำของพระเจ้านะครับนั้นความเชื่อบางอย่างในพระคัมภีร์ก็มีฤทธิ์อำนาจและบางอย่างก็รู้สึกทำไมเราเชื่อไปแล้วไม่เห็นเกิดขึ้นนะครับวันนี้เราจะได้เรียนรู้ด้วยกันนะครับผมอยากจะบอกก่อนว่าความเชื่อที่แท้จริงเนี่ยนะครับความเชื่อที่แท้จริงจะต้องเกิดขึ้นนะครับเมื่อเราอยากจะเคลื่อนไปตามเสียงของพระเจ้าความเชื่อหมายความว่ายังไงในพระธรรมฮิบรูบทที่11ข้อที่1นะครับบอกว่าความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่เห็นนั้นมีจริงพระคัมภีร์บอกไว้บอกว่าความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวัง นะครับหวังจากอะไรครับเราแน่ใจจากสิ่งที่เราหวังจากพระเจ้า เราจะแน่ใจได้ยังไงเราอุปโลกไปเองเรามโนไปเองหรือเปล่าไม่ใช่ครับมันจะต้องมีทรายหรือมีสัญญาณบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่ามีความหวังในบางสิ่งที่จะเกิดขึ้นดังนั้นความเชื่อที่แท้จริงเนี่ยคือความมั่นใจในสิ่งที่เราหวังไว้เราจะหวังอะไรเราจะมีความหวังได้ไงความหวังนั้นจะต้องถูกสำแดงโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ สำแดงผ่านพระสัญญาของพระเจ้าสำแดงผ่านถ้อยคำของพระเจ้าเป็นการยืนยันถ้าไม่มีใครมาบอกเราถ้าไม่มีใครมาสัญญาอะไรกับเราเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันจะเกิดขึ้นไหมเราไม่มีความหวังถูกไหมครับดังนั้นความเชื่อ ที่แท้จริงเนี่ยนะครับมันเกิดจากอะไรครับคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังเมื่อเราได้ยินเสียงของพระเจ้าเราได้ยินพระสัญญาของพระเจ้าเราได้รับการสำแดงการยืนยันจากพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นการเผยพระวจนะเป็นการสำแดงต่างๆนะครับเมื่อเราได้ยินถ้อยคำเหล่านั้นแล้วเราจึงเกิดความหวังเกิดความหวังที่พระเจ้าจะมอบสิ่งนั้นให้กับเราพระเจ้าจะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จในชีวิตของเรานะครับพระวจนะตอนนี้นะครับในฮีบรู11ข้อ1ได้พูดโจหัวหรือว่าประเด็นหลักก็คือว่าความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราได้หวังเมื่อเราได้เห็นการสำแดงเราได้รับการ เปิดเผยจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ผ่านพระสัญญาของพระเจ้าเรารู้สึกว่ามั่นใจแล้วเพราะอะไรครับพระเจ้าสัญญาไม่เหมือนมนุษย์สัญญา มนุษย์สัญญาอาจจะยกเลิกอาจจะไม่ทำตามสัญญาแต่ถ้าพระเจ้าสัญญากับเราพระเจ้าสำแดงอะไรที่เป็นพระสัญญากับเราเรามั่นใจได้เลยเมื่อเราได้รับการสำแดงนั้นนะครับเราก็จะรู้สึกว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับดังนั้นความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวัง จากสิ่งที่พระเจ้าสำแดงเป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่เห็นมีจริง ความเชื่อคือเราเชื่อจากสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นยังไม่เห็นเป็นรูปธรรม ถ้าอะไรมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเราเชื่อนั่นไม่ใช่เรียกความเชื่อเราบอกว่าวันนี้ เราจะต้องได้กินข้าวแน่นอนนะครับเพราะว่ามีกับข้าวอยู่บนโต๊ะอาหารอันนี้ไม่ได้เรียกความเชื่อเราได้กินอยู่แล้วเพราะเราเห็นอยู่แล้วมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่แล้วและเราจะบอกว่าเราเชื่อว่าเราจะได้กินข้าวมันไม่ได้ใช้ความเชื่อแต่ถ้าบอกว่าวันนี้เราไม่มีอะไรกินเลยเราไม่มีตังค์เลยแต่เราเชื่อว่าพระเจ้าจะเลี้ยงดูเราเราจะไม่ขาดและนั่นเป็นพระสัญญาของพระเจ้าพระเจ้าเลี้ยงดูเราดุจเลี้ยงแกะเราจะไม่ขัดสนใช่ไหมเมื่อเราเชื่อในพระสัญญาที่พระเจ้าบอกพระเจ้าสำแดงกับเราการอัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นแม้เราไม่มีข้าวบนโต๊ะก็อาจจะมีคนเอาอาหารมาให้เรากินดังนั้นความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังเมื่อเราได้รับการสำแดงหรือได้ยินเสียงของพระเจ้าว่าพระองค์จะทำสิ่งนั้นนะครับเราจึงรู้สึกมั่นใจ นะครับเป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นยังไม่เห็นในปัจจุบันนะมันจะเป็นจริงเพราะพระเจ้าสัญญาเพราะพระเจ้าสัญญาไม่ใช่มนุษย์สัญญาดังนั้นความเชื่อของเราถ้าจดจ่อกับมนุษย์มันอาจจะไม่เป็นจริง มันอาจจะผิดพลาดเพราะมนุษย์เปลี่ยนแปลงได้ถูกไหมครับมันเป็นคำสัญญาของมนุษย์เราไม่ควรคาดหวังกับมนุษย์หรือเราคาดหวังกับอะไรที่เป็นของโลก เราเชื่อว่าระบบเศรษฐกิจของโลกมันน่าจะมั่นคงสุดท้ายเป็นไงครับ เราเชื่อในสติปัญญาของโลกปรัชญาค่านิยมของโลกที่มันเปลี่ยนแปลงได้มันดิ้นได้มันไม่สามารถจะรักษาคำพูดได้เรายึดติดกับโลกหรือยึดติดกับค่านิยมของโลกเราเชื่อในสิ่งนั้นเราเชื่อในระบบการเงินเราเชื่อในระบบการเมืองการปกครองเราเชื่อในความสามารถของตัวเองนะสติปัญญาของตัวเองเราเชื่อในตัวเองสุดท้ายพระเจ้าอาจจะ ได้เขาเรียกว่าพระเจ้าอาจจะปล่อยให้เราเผชิญกับความล้มเหลวเพราะอะไรเราไม่ได้ฟังเสียงพระเจ้าเราไม่ได้เชื่อในพระเจ้าแต่เราเชื่อในตัวเองบางครั้งการเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยมันอาจจะนำเราไปสู่ความล้มเหลวเพราะอะไรครับเพราะเราไม่สามารถยังรู้ในอนาคตได้ ว่าทุกอย่างจะราบรื่นเราไม่สามารถมีสติปัญญาที่จะยังรู้อนาคตได้นะครับดังนั้นมันจึงมีโอกาสที่จะผิดพลาดเมื่อเราเชื่อและมั่นใจในตัวเองและเราพยายามตัวเองบางครั้งมันล้มเหลวหลายคนพยายามสะสมทำงานเก็บเงินไว้จำนวนมากมายเพื่อจะใช้ในอนาคตเพราะเขาเชื่อมั่นตนเองแต่สุดท้ายติดโควิดตายจะได้ใช้ไหมครับเงินใครกำหนดอนาคตของเราเราไม่สามารถกำหนดอนาคตของเราได้นะครับ มีผู้เดียวที่กำหนดอนาคตเราได้คือพระเจ้า ดังนั้นถ้าเราอยากจะมั่นคงให้เราเชื่อในสิ่งที่มั่นคง ผู้ที่มั่นคงคือพระเจ้า พระเจ้าเป็นพระศิลาที่มั่นคง ดังนั้นความเชื่อที่มีพลังอำนาจเนี่ย ไม่ใช่ความเชื่อที่จดจ่อกับระบบของโลก ค่านิยมของโลก หรือจดจ่อกับคำพูดของมนุษย์ สติปัญญาของมนุษย์ แต่ความเชื่อที่มีพลังคือการจดจ่อนะฮะกับคำสัญญาถ้อยคำของพระเจ้าที่ไปสำแดงแก่เรา ดังนั้นพระวจนะตอนนี้บอกได้อย่างชัดเจนว่าอะไรที่เป็นถ้อยคำของพระเจ้า นั่นมีพลังมาก เมื่อเราเชื่อตามถ้อยคำนั้นนะครับ ในพระธรรมโรมบทที่1ข้อ16ได้บอกไว้บอกว่าข้าพเจ้าไม่มีความละอายในเรื่องข่าวประเสริฐ เพราะว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็นฤทธานุภาพของพระเจ้า เพื่อให้ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอดทั้งพวกยิวก่อนพวกกรีกด้วย พระวจนะตอนนี้บอกว่า ถ้อยคำ ความจริงของพระเจ้าหรือข่าวประเสริฐ ข่าวประเสริฐไม่ได้หมายความเพียงแค่การประกาศ แต่หมายถึงอะไรครับ ถ้อยคำของพระเจ้าที่เป็นความจริงของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ดังนั้น เรื่องราวแห่งความจริงของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์นั่นแหละเป็นฤทธิ์อำนาจ เป็นฤทธานุภาพของพระเจ้า ข่าวประเสริฐนั่นแหละถ้อยคำแห่งความจริงของพระเยซูที่สิ้นพระชนม์ไม้กางเขน เป็นคำสัญญาของพระเยซูต่างๆเนี่ยนั่นแหละคือฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า ดังนั้น ความเชื่อไม่ได้ เขาเรียกว่าฤทธิ์อำนาจไม่ได้เกิดขึ้นจากความเชื่อที่เราจะเชื่อ แต่เราเชื่อในอะไรล่ะฤทธิ์อำนาจจะอยู่ในนั้น ถ้าเราเชื่อในถ้อยคำความจริงของพระเจ้าข่าวประเสริฐพระสัญญาของพระเจ้า นั่นแหละคือฤทธิ์อำนาจอยู่ในถ้อยคำความจริงนั้นการสำแดงนั้นนะครับ เมื่อเราเชื่อในถ้อยคำที่มีการสำแดงที่เป็นฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า เราจึง มีความเชื่อที่มีพลัง เมื่อเราจดจ่อกับสิ่งที่มีฤทธิ์เดชเป็นถ้อยคำที่มีพลัง นั่นแหละเราจึงเรียกว่าความเชื่อที่มีอำนาจ เพราะเรายึดเกาะกับ ความจริงของพระเจ้าที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ความจริงของพระเจ้าที่มีฤทธิ์เดชในการเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน ความจริงของพระเจ้าที่เปลี่ยนแปลงคนบาป ความจริงของพระเจ้าที่ทำให้เราหลุดออกจากบาปคำสาปแช่งความยากจน ความล้มเหลว ทุกอย่างนั่นคือความจริงของพระเยซูคริสต์เมื่อเราเชื่อและยึดเกาะกับความจริง ความเชื่อของเราจึงมีพลังและนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนำไปสู่การเกิดผลในฝ่ายจิตวิญญาณ ดังนั้นนี่คือความจริงของพระเจ้าพี่น้องครับ ในโรมบทที่1นะในข้อนี้ได้บอกไว้ชัดเจน แล้วก็ในพระธรรมอีกตอนคือในโรมบทที่10ข้อ17โรมบทที่10ข้อ17ก็ได้พูดเรื่องนี้ไว้นะครับ บอกว่า ฉะนั้นความเชื่อเกิดขึ้นได้เพราะการได้ยิน วรรคแรกก่อนนะครับวรรคแรกก่อน พระคัมภีร์บอกชัดเจนว่าความเชื่อ วงเล็บความเชื่อที่มีฤทธิ์อำนาจ จะเกิดขึ้นได้เมื่อเราได้ยิน ถ้าเราไม่ได้ยิน ความเชื่อที่ไม่มี ความเชื่อที่มีฤทธิ์อำนาจก็จะไม่เกิดขึ้น เมื่อเราไม่ได้ยินอะไรไม่ได้ยินถ้อยคำไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้าการสำแดงของพระเจ้าถ้าเราไม่ได้ยิน มันก็จะเป็นความเชื่อที่ตายแล้วเป็นความเชื่อที่ไม่มีฤทธิ์เดชไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการอัศจรรย์แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเชื่อในสิ่งที่เราได้ยินจากพระวิญญาณบริสุทธิ์สำแดงกับเรา ถ้าเราได้ยินพระเจ้าตรัสถ้าเราได้ยินพระเจ้าสำแดงเราได้ยินนิมิตของพระเจ้าการเปิดเผยการสำแดงของพระเจ้าที่พระเจ้า ให้เราได้มั่นใจในพระสัญญาเมื่อเราได้ยินตรงนั้นแหละความเชื่อของเราจึง มีฤทธิ์เดชนะครับเราจะมีความเชื่อได้ก็ต่อเมื่อเราได้ยินก่อน ถ้าเราไม่ได้ยินเราก็ไม่มีความเชื่อไม่มีความหวังใจถูกไหมครับถ้ามีคนสัญญาว่าโอ้พ่อของเราสัญญาว่าจะให้โน้ตบุ๊กกับเราสัญญาเรียบร้อยแล้วเราได้ยินแม้ณวันนั้นที่เราได้ยินจากพ่อเรายังไม่ได้แต่พอเราได้ยินพ่อแล้วเรารู้จักลักษณะของพ่อว่าพ่อไม่เคยโกหกเนี่ย เราจะรู้สึกเป็นไงครับเชื่อละเริ่มเชื่อละเห็นไหมเราเริ่มเชื่อในพ่อของเราละนะเพราะพ่อเราไม่เคยโกหกเลยพ่อพูดอะไรต้องคำนั้น นี่แหละคือความเชื่อนะที่มีพลังคือ เกิดขึ้นจากการที่เราได้ยินเสียงของพ่อเราคือพระเจ้า เราต้องได้ยินเสียงของพ่อเราคือพระเจ้า ที่พระองค์จะตรัสผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ดังนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำถ้อยคำการสำแดงการเปิดเผยให้เกิดขึ้นกับเรา หลากหลายวิธีนะครับทั้งผ่านพระวจนะ ผ่านการสำแดงทางนิมิตทางความฝันนะครับทางผู้เผยชนะทางเหตุการณ์ต่างๆทางเสียง พระเจ้าสามารถตรัสกับเรา ผ่านหลากหลายรูปแบบได้แต่เพียงแค่เราเมื่อเราได้ยินถ้อยคำเหล่านั้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้ความเชื่อเรามีพลังเมื่อเราเชื่อมั่นในถ้อยคำเหล่านั้น นะครับเหมือนเราที่โอ้ได้ยินพ่อสัญญาว่าจะให้โน้ตบุ๊ก เราจึงเชื่อแล้วเราก็รอคอยด้วยความหวังดังนั้นความหวังมันจึงเกิดขึ้นเมื่อเราได้ยินแต่ถ้าเราไม่ได้ยินล่ะถ้าพ่อของเราไม่ได้บอกว่าจะให้เราเลยเราอุปโลกไปเองคิดไปเองฝันไปเองว่าพ่อจะให้ เราจะมั่นใจไหม ไม่มั่นใจหรอกครับถ้าใครไม่ได้บอกเราว่าจะให้ในสิ่งใดกับเราเนี่ยเราก็ไม่เชื่อหรอกว่าจะได้ ดังนั้นพระเจ้า เป็นผู้ที่ทำให้ฤทธิ์อำนาจเกิดขึ้นและ ความจริงเกิดขึ้นผ่านคำสัญญาที่พระองค์สำแดงกับเรา เมื่อเราเชื่อในพระเจ้า เราเชื่อในความจริงที่ถูกสำแดงผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ผ่านถ้อยคำพระวจนะ ตอนใดตอนหนึ่งก็แล้วแต่เมื่อเราเชื่อในตรงนี้แหละ และเรายึดมั่นในสิ่งที่เราได้ยินตรงนั้น ความเชื่อของท่านจะมีพลังมาก และมันจะนำไปสู่การเกิดผล ความสำเร็จตามพระสัญญาของพระเจ้าดังนั้นผมอยากจะแบ่งปันนะครับในตรงนี้สำคัญมาก ในวรรคที่2บอกว่าการได้ยินก็เกิดขึ้นเพราะการประกาศพระคริสต์ การได้ยินถ้อยคำของพระเจ้ามันจะเกิดขึ้นเพราะมีคนมาสำแดงมาประกาศความจริงกับเรา มีคนมาบอกความจริงกับเรา นะฮะคนเหล่านั้นมาพูดถ้อยคำของพระเจ้าหรือสำแดง พระวิญญาณอยู่เบื้องหลังคนเหล่านั้นที่จะปลดปล่อยการสำแดงปลดปล่อยถ้อยคำออกมาหรือพระวิญญาณสำแดงโดยตรงกับเราเองผ่านการอ่านพระคัมภีร์ ผ่านความฝันผ่านนิมิตผ่านเสียงของพระเจ้าเมื่อเราได้ยินถ้อยคำเหล่านั้นที่ถูกสำแดงโดยพระวิญญาณสุดแล้วเราก็รู้สึกว่านั่นแหละคือความจริงนั่นแหละคือจะทำให้เรามีความเชื่อที่มั่นคงเป็นความเชื่อที่เรามั่นใจ 100% ว่ามันจะเกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นแน่นอนดังนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์มีหน้าที่สำคัญนะครับที่จะทำให้เราได้รับการสำแดงได้ยินถ้อยคำของพระเจ้าเมื่อเราได้ยินถ้อยคำของพระเจ้าที่มาจากพระวิญญาณมาจากพระเจ้าเราก็จะเกิดความเชื่อมั่น เราจะไว้วางใจในถ้อยคำนั้นและเมื่อเราเชื่อในสิ่งนั้นเราจะเห็นฤทธิ์อำนาจเกิดขึ้น ตามสิ่งที่เราเชื่อในพระสัญญาในการสำแดงของพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถสำแดงผ่านการอ่านพระคัมภีร์บางข้อบางตอนพระองค์อาจจะหยิบบางตอนมาสำแดงเป็นเลมาทำให้เรารู้สึกแตะต้องใจแล้วเราเมื่อเราเชื่อเราเกิดพลังเราเกิดมีฤทธิเดช การเชื่อในถ้อยคำมีฤทธิเดชของพระเจ้าดังนั้นสรุปในวันนี้นะครับความเชื่อที่มีฤทธิ์อำนาจ มีฤทธิเดช จะเกิดขึ้นเมื่อเราได้ยินถ้อยคำของพระเจ้าการสำแดงการเปิดเผยว่าพระเจ้าต้องการให้เราตอบสนองอะไร เดี๋ยวนี้ ในน้ำพระทัยของพระองค์ว่าพระเจ้าต้องการให้เราทำอะไรเมื่อเราได้ยินปุ๊บหรือพระเจ้าสัญญาอะไรกับเราเมื่อเราได้ยินเราจึงเกิดความหวังและความเชื่อในถ้อยคำนั้นที่มาจากพระเจ้าแต่ถ้าถ้อยคำนั้นไม่ได้มาจากพระเจ้า มาจากมนุษย์ มาจากค่านิยมโลกปรัชญาของโลก มันไม่น่าเชื่อหรอกครับมันเป็นความเชื่อที่ตายแล้วมันไม่มีประโยชน์ไม่มีฤทธิ์เดชในการเปลี่ยนแปลงหรือเป็นความเชื่อที่เราเชื่อมั่นในตัวเอง วางใจตัวเองเชื่อมั่นในความสามารถสติปัญญาของตัวเองใครจะรับประกันให้กับเราล่ะครับ เราก็ต้องรับผิดชอบตัวเองถูกไหมเราเชื่อในมนุษย์ปรัชญาของโลกเมื่อเราเชื่อในสิ่งนั้น สิ่งนั้นรับผิดชอบเราได้ไหม เราเชื่อในอะไรเราอยู่ใต้อำนาจ ของสิ่งนั้นนะครับ เราเชื่อในสิ่งใดเราอยู่ใต้อำนาจของสิ่งนั้นถ้าเราเชื่อในความจริงการสำแดงถ้อยคำของพระเจ้า เราก็ได้รับการปกคลุมด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า ดังนั้น ความเชื่อนี้เมื่อเราจดจ่อ ที่ถ้อยคำ การสำแดงของพระเจ้า เมื่อเราได้ยินถ้อยคำของพระเจ้าเมื่อเราได้รับการสำแดงถ้อยคำของพระเจ้าและเราเชื่อตามนั้นมันจะสำเร็จเป็นจริงตามสิ่งที่เราเชื่อแน่นอนแต่ถ้าอะไรที่ไม่ได้มาจากการสำแดงมันมีเยอะแยะมากมายแม้ในพระคัมภีร์บางตอนนะครับเราไม่สามารถที่จะเชื่อหรือทำตามพระคัมภีร์ทุกข้อได้ในเวลาเนี้ยในเวลาปัจจุบันเนี้ยได้ทั้งหมดพระคัมภีร์มีเยอะแยะมากมายพระสัญญา108,900เยอะเต็มไปหมดเลยเราไม่สามารถเชื่อพระคัมภีร์ในพระสัญญาทุกข้อทุกตอนได้ในเวลาเดียวกันแต่จะมีบางเวลาเท่านั้นที่พระเจ้าได้ทรงหยิบเอานะครับพระสัญญาบางอย่างมาสำแดงเป็นเลมาเพื่อให้เราเชื่อและ ทำให้สิ่งนั้นสำเร็จ เราเรียกว่าการเปิดเผยสำแดงที่เป็นเรมานะครับ ดังนั้นถ้อยคำการสำแดงที่เป็นเรมาพระองค์นำพระวจนะนะครับถ้อยคำของพระเจ้าที่ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์เนี่ยที่ถูกสำแดงในอดีต ที่เราเรียกว่าโลกอสนะที่เรียกว่าโลกอสเนี่ยนะโลกอสคือถ้อยคำของพระเจ้าที่ถูกสำแดงในอดีต และพระวิญญาณจะหยิบถ้อยคำในอดีตที่เราอ่านบางตอนเนี่ยนะครับมาสำแดงเป็นเรมาและการสำแดงนั้นพระองค์สำแดงด้วยฤทธิ์อำนาจ ด้วยการเจิม ด้วยพระสิริของพระเจ้า เมื่อเราเชื่อถ้อยคำเหล่านั้นที่พระเยซูได้สำแดงเป็นเรมาเราเชื่อตรงนั้นเราจะเห็นฤทธิเดชเมื่อเราเชื่อและเมื่อเราทำตาม นี่คือความจริง ดังนั้นความเชื่อที่มีอำนาจคือความเชื่อเมื่อเราได้ยินเสียงของพระเจ้า เมื่อเราได้ยินของพระเจ้าได้ยินเสียงของพระเจ้า และเราจะได้ยินได้ก็คือ พระวิญญาณเป็นผู้สำแดงกับเรา พระองค์ประกาศความจริงกับเราให้ประจักษ์แก่เรา หรือพระองค์อาจจะใช้บุคคล ใช้พระวจนะ และพระองค์ก็สำแดงสิ่งเหล่านั้นให้ประจักษ์แก่ตานะครับ ให้ประจักษ์แก่ใจ ให้เราได้เชื่อมั่นในสิ่งนั้นที่มาจากพระเจ้า พี่น้องครับผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนจะมีความเชื่อที่มีพลัง เริ่มต้นโดยการฟังเสียงพระเจ้า เริ่มต้นโดยการเปิดหัวใจรับการสำแดงจากพระเจ้า พี่น้องสามารถได้ยินเสียงของพระเจ้าได้ทุกคนและนั่นคือความจริง เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมจะมาแบ่งปันเรื่องการฟังเสียงพระเจ้า ผมอยากจะบอกว่าท่านสามารถได้ยินเสียงของพระเจ้าได้สำหรับคลิปนี้ขอพระเจ้าอวยพรท่านที่จะมีความเชื่อมากขึ้น โดยเฉพาะท่านได้ยินเสียงของพระเจ้าและท่านจะเห็นฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า เมื่อท่านเชื่อและเคลื่อนไปตามเสียงหรือถ้อยคำของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ